สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ สามหกหนึ่ง องศาความคิดนะคะ คืนนี้เราจะมาต่อยอดทางความคิดกันจาก Anderson Cooper สามร้อยหกสิบ ดิฉันธัญชนกจงยศยิ่งค่ะ มาดูไฮไลท์กันนะคะ รัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐนายเร็กซ์ ทิลเลอร์สันก็อยู่ที่รัสเซียแล้วนะคะ เพื่อหารือกับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียค่ะ พยายามจะโน้มน้าวให้รัสเซียนั้นตีตัวห่างออกจากประธานาธิบดีบาชาร์ อัสซาดของซีเรีย แล้วก็หันกลับมาให้ความร่วมมือกับชาติตะวันตก รวมทั้งสหรัฐในการแก้ปัญหาความขัดแย้งซีเรียค่ะ
Breaking news, we've been following the Trump administration accusing Russia of helping to cover up the poison gas attack on Syrian civilians, a charge leveled as Secretary of State Tillerson arrived in Moscow to meet with his Russian uh, counterpart, Foreign Minister Sergei Lavrov. The meeting obviously coming at a crucial moment with tensions rising between the two countries, fueled by the Syria crisis.
ในขณะที่ตอนนี้นะคะกลุ่มรัฐอิสลามหรือว่า ไอ เอส เหลือพื้นที่ควบคุมในอิรักเพียง หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากเดิม สาม ปีก่อนมี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าถูกยึดคืนพื้นที่จากกองทัพอิรักแล้วก็กองกำลังของพันธมิตรด้วย แต่ขยับใกล้เข้ามาบ้านเรานะคะที่ฟิลิปปินส์กลุ่มอบูไซยัฟซึ่งประกาศว่าภักดีกับกลุ่ม ไอ เอส นั้นก็ได้เข้ามาโจมตีแล้วก็ปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะในเขตรีสอร์ทที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังของฟิลิปปินส์ค่ะทำให้ตอนนี้ค่ะถือว่าเป็นการโจมตีในแหล่งท่องเที่ยวครั้งแรกของฟิลิปปินส์ในรอบหลายปีของกลุ่มก่อการร้ายค่ะเรื่องวิกฤตของซีเรียนะคะจะเดินหน้าไปในทิศทางไหนรวมทั้งการก่อการร้ายค่ะจะลุกลามเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้มากน้อยเพียงใดนะคะอีกสักครู่เราจะมาวิเคราะห์ต่อยอดกันกับผู้เชี่ยวชาญค่ะสามหกหนึ่งองศาความคิดในค่ำคืนนี้นะคะผู้เชี่ยวชาญของเราก็คือดรศราวุฒิ อารี รองผู้อำนวยการศูนย์มุสลิมศึกษาสถาบันเอเชียศึกษาจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการนะคะอาจารย์วันนี้เรามีเรื่องของความขัดแย้งในซีเรีย
ครับ
มาที่จะวิเคราะห์ต่อยอดกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ไปดูสรุปเบื้องต้นจาก Anderson Cooper สามร้อยหกสิบ ถึงสถานการณ์เรื่องนี้กันก่อนค่ะ
He's trying to mud the water. He doesn't care what he says, you know. Everybody knows that he used to lie all the time, and maybe later on he'll, you know, uh, um, confess that it was the wrong information. But it's very important for him, actually, to, to attack the United States and to step up this confrontation.
Stephen.
What's interesting about Tillerson, if you're interested in that question, Anderson, is the Russians know him very well, and they admire him. Uh, he worked with them six or seven years on one of the largest uh, undersea oil deals when he was head of ExxonMobil. They know him to be a very serious, reliable, and honorable man, or they would not have, not have signed with him uh, billions of dollars worth of uh, investment in Russia. He knows uh, Putin and he knows Lavrov, the foreign minister, personally. But he's coming back now in a very different situation, and they have questions, and I think they expect him to be candid.
ค่ะผู้เชี่ยวชาญของ ซี เอ็น เอ็น ก็พูดถึงกรณีที่รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนายเร็กซ์ ทิลเลอร์สันเดินทางเยือนรัสเซียตอนนี้นะคะซึ่งก็มีจุดที่น่าสนใจเหมือนกันนะคะที่บอกว่าทิลเลอร์สันนั้นก็มีความคุ้นเคยกับรัสเซียพอสมควร
ครับ
ค่ะอาจารย์มองว่าการที่สหรัฐเยือนรัสเซียตอนนี้เพื่อไปหารือเรื่องซีเรียคิดว่าจะโน้มน้าวรัสเซียได้ไหมคะให้ออกห่างจากซีเรีย
ครับคืออันนี้เป็นความมุ่งหมายของสหรัฐอเมริกามาตลอดนะฮะพยายามที่จะกดดัน
ค่ะ
รัสเซียในการออกห่างจากประธานาธิบดีอาซาดนะครับคือผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ซีเรียเป็นฐานที่มั่น ของรัสเซียนะครับในตะวันออกกลางที่มีความสำคัญมากและตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา เราก็จะเห็นได้ว่ารัสเซียผูกมิตรอยู่กับระบอบอาซาดมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องยากนะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะประธานาธิบดี
ค่ะ
ปูตินเองเนี่ยผมคิดว่า สำหรับการดำรงอยู่ของระบอบอาซาดเนี่ยไม่ได้สำคัญเท่ากับ ผลประโยชน์ของรัสเซียในซีเรียนั่นหมายความว่าอาซาดจะอยู่หรือไปเนี่ยไม่เป็นไรแต่ว่าสหรัฐอเมริกาจะทำอย่างไรให้ รัสเซียมีความมั่นใจว่าหลังระบอบอาซาดจากไปเนี่ยรัสเซียยังคงดำรงรักษาผลประโยชน์ของรัสเซียในประเทศซีเรียอยู่หรือในตะวันออกกลางในภาพรวมอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้คือประเด็นหลักที่สำคัญ
ค่ะอาจารย์คะจุดที่น่าสนใจก็คือว่าซีเรียเขาไม่ได้มีน้ำมันอะไรที่น่าจะต้องเข้าไปเหมือนอิรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำไมทั้ง รัสเซียเขาปกป้องเขาห่วงมากตรงนี้
คือประเด็นแรกเลยเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมเรียนไปก็คือซีเรียเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของรัสเซียในตะวันออกกลาง
ค่ะ
คือถ้าไม่มีซีเรียเนี่ยหมายถึงว่าอิทธิพลของรัสเซียในตะวันออกกลางเนี่ยไม่มีเลยจะหมดไปเลยในขณะเดียวกันเนี่ยผมคิดว่าในซีเรียเนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของรัสเซียนะคือรัสเซียเองเป็นประเทศที่ไม่ค่อยมีทางออกทางทะเลมากนัก
ค่ะ ค่ะ
นะมีเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นทะเลเย็นคือใช้ไม่ได้ตลอดทั้งปีเพราะฉะนั้นทุกยุคทุกสมัยของของรัสเซียเนี่ยเขาต้องการที่จะออกน่านน้ำน้ำอุ่นนะฮะเพราะฉะนั้นซีเรียคือคือประเทศหนึ่งที่เป็นทางออกทางทะเลของรัสเซียนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
ก็มีหลายคนตั้งคำถามนะครับว่า ซีเรียไม่มีน้ำมันเหรอแต่ว่าจริงๆแล้วก็มีน้ำมันอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศซึ่งขณะนี้เนี่ยก็อยู่ภายใต้การควบคุมการยึดครองของฝ่ายต่อต้านต่อต้านรัฐบาล
ค่ะ ค่ะ
ซีเรียนะฮะในขณะเดียวกันเนี่ยปรากฏว่าข้อมูลใหม่มาล่าสุดก็คือว่าในดินแดนที่เรียกว่า โกลานไฮหรือว่าที่ราบสูงโกลานปรากฏว่ามีการค้นพบบ่อน้ำมันขนาดใหญ่ใหญ่มากแต่ว่าคุณภาพน้ำมันเนี่ยไม่รู้ว่า
ค่ะ
มันจะดีหรือไม่ดีอย่างไรนะฮะแต่ว่า ข้อมูลพิสูจน์เบื้องต้นก็คือว่ามันมีบ่อน้ำมันเป็นแหล่งน้ำมันขนาดใหญ่ที่
ค่ะ
ราบสูงโกลานไฮซึ่งซึ่งเป็นเป็นดินแดนที่อิสราเอลยึดครองอยู่แต่ว่าเป็นดินแดนที่เป็นของซีเรียและอยู่ภายใต้การยึดครองของอิสราเอลที่สหประชาชาติบอกว่าอิสราเอลจะต้องคืนดินแดนโกลานไฮหรือว่าที่ราบสูงโกลาน อันนี้เนี่ยให้กับซีเรียนะเพราะฉะนั้นซีเรียเองเนี่ยจะบอกว่าไม่มีน้ำมันเลยก็ไม่ใช่นะฮะก็มีพอสมควรครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดดูจากคำพูดของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินที่เพิ่งพูดเมื่อคืนนี้เลยสดๆร้อนๆแล้วก็พูดทำนองว่าเออรัสเซียจะอดทนแล้วก็อีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือโยนไปว่ามีคนกำลังแกล้งซีเรียเอาอาวุธเคมีอะไรมาเตรียมไว้นะคะเตรียมที่จะเหมือนกับว่าเอ่อ เบี่ยงเบนความผิดอีกรอบหนึ่ง
ครับ
อาจารย์มองการแก้เกมของรัสเซียในเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ครับคือเอ่ออย่างที่เราทราบกันดีนะฮะว่าจุดยืนของรัสเซียคือสนับสนุนประธานาธิบดีอาซาด
ค่ะ
อย่างแข็งขันนะเพราะฉะนั้น ท่าทีของรัสเซียใน ลักษณะอย่างนี้เนี่ยก็ไม่แปลกอะไรนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่า เรื่องอาวุธนิวอาวุธเคมีเป็นเรื่องที่ รัสเซียต้องการที่จะเอามาอ้างถึงอันเนื่องมาจากว่าสหรัฐอเมริกาเคยกระทำผิดพลาดมาแล้วในช่วงสงครามอิรักนะถ้าเราจำกันได้ก็คือว่า
ค่ะ
ตอนก่อนที่สหรัฐอเมริกาจะเข้าไปบุกถล่มโจมตีอิรักในปี สองพันสาม เนี่ยนะ
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาใช้ข้ออ้างเรื่องอาวุธเคมีแล้วก็อาวุธชีวภาพที่อยู่ภายใต้ อำนาจของซัดดัมฮุเซนเนี่ยนะฮะขณะนั้นเนี่ยใช้เป็นข้ออ้างในการเข้าไปถล่มโจมตีแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาว่ามันไม่มีอาวุธเคมีอาวุธร้ายแรงอะไรต่างๆในประเทศอิรักนะเพราะฉะนั้นตรงนั้นคือจุดบอดของสหรัฐอเมริกาที่รัสเซียพยายามที่จะเน้นย้ำว่าสหรัฐอเมริกาเคยทำผิดพลาดและก็อ้างมาตลอดเรื่องอาวุธเคมีเรื่องอาวุธทำลายล้างสูงแต่ท้ายที่สุดแล้วมันเป็นคำโกหกของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
นะซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันทำให้ทำให้ประชาคมโลกค่อนข้างที่จะเชื่อถือรัสเซียพอสมควร
ค่ะ ค่ะอันนี้น่าจะเป็นเหตุผลที่ทำไม จี เจ็ด ไม่สามารถออกมาตรการคว่ำบาตรเพิ่มเติมต่อรัสเซียและซีเรียได้ใช่ไหมคะเพราะว่าเขามีหมายเหตุไว้ว่าจะออกก็ต่อเมื่อมันมีหลักฐานชัดเจนว่ามันมีอาวุธเคมีใช้จริงๆ
ใช่ครับกรณีของ จี เจ็ด ที่สหรัฐอเมริกาพยายามที่จะผลักดันมติการแซงชั่น
ค่ะ
ต่อรัสเซียเพิ่มมากขึ้นเนี่ยนะครับผมคิดว่า มันมีหลายเรื่องที่ที่ทำให้มติอันนี้ไม่สามารถที่จะผ่านไปได้นะหนึ่งก็คือว่าเสียงของชาติพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาเองแตก นะผมเชื่อว่าหลายประเทศยุโรปก็ไม่เอากับสหรัฐอเมริกาในขณะเดียวกันเนี่ย
ค่ะ
มาตรการ sanction ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ชาติพันธมิตรกระทำต่อรัสเซียในเรื่องของสงครามยูเครนเนี่ย มันก็ไม่ประสบความสำเร็จ
ค่ะ
นะมันทำอะไรรัสเซียไม่ได้เลยนะเพราะฉะนั้นการออกมติใหม่ sanction รัสเซียเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า ชาติยุโรปต่างๆหรือมหาอำนาจต่างๆมองว่ามันไม่ได้ผลแล้วก็เป็นเรื่องที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่แย่ลงกับรัสเซียอีกต่างหากเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นว่าในการประชุม
ค่ะ
จี แปด เนี่ยไอ้มตินี้จึงจึงไม่ผ่าน
ค่ะอาจารย์คะถ้าดูอย่างนี้แล้วค่ะวิกฤตความขัดแย้งซีเรียเนี่ยค่ะมันจะมีทางออกไหมคะ
เป็นเรื่องที่ ใหญ่มากนะครับก็คือว่ากรณีของสงครามซีเรียเนี่ยมันไม่ใช่แค่ civil war นะมันเป็นลักษณะของสงครามตัวแทน
ค่ะ
ด้วยนะครับคือมันเริ่มต้นมาจากอาหรับสปริงที่ประชาชนชาวอาหรับลุกฮือขึ้นต่อต้านผู้นำเผด็จการ จากตุนิเซียไล่ไปที่อียิปต์แล้วมาถึงซีเรียกรณีซีเรียเนี่ยมันกลายเป็นสงครามกลางเมืองแต่พอมันกลายเป็นสงครามกลางเมืองแล้วเนี่ยมันก็กลายเป็นเวทีขยายอิทธิพลของมหาอำนาจทั้งในระดับภูมิภาคและก็ในระดับโลกระดับภูมิภาคก็คือระหว่างซาอุดิอาระเบียกับอิหร่านในระดับโลกเนี่ยก็ระหว่างรัสเซียกับสหรัฐอเมริกาเพราะฉะนั้นเมื่อมันเป็น
ค่ะ
proxy war มันเป็นมันมีตัวแสดงจากข้างนอกเข้ามาเล่นในสงครามซีเรียข้างในเนี่ยมันจึงเป็นเรื่องยากมากที่จะหาทางออกได้นะแต่ว่าสิ่งที่พวกเราคาดหวังซึ่งเราไม่มีส่วนอะไรกับสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เราคาดหวังว่ามหาอำนาจจะสามารถที่จะพูดคุยกันได้แล้วก็ตกลงกันได้ในการเปลี่ยนผ่านระบอบการเมืองการปกครองในซีเรียอย่างสันตินะฮะคือวันนี้เนี่ยผมคิดว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นในซีเรียนั่นก็คือว่า
ค่ะ
มหาอำนาจไม่สามารถที่จะบรรลุข้อตกลงและผลประโยชน์ระหว่างกันได้นะยิ่งมหาอำนาจใช้กำลังโจมตี เท่าไหร่เนี่ยสงครามกลางเมืองในซีเรียก็จะยืดเยื้อออกไปนะเราจะเห็นได้ว่าเดือนกันยายนของปี
ค่ะ
สองพันสิบห้า เนี่ยน่าสนใจก็คือรัสเซียเข้าไปถล่มโจมตีช่วยระบอบรัฐบาลของอาซาดนะนับจากนั้นเป็นต้นมาสงครามก็ยืดเยื้อออกไปทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายต่อต้านกำลังจะชนะในสงครามอยู่แล้วระบอบอาซาดยึดครองพื้นที่ได้นิดเดียวนะแต่ว่าพอรัสเซียเข้าไปช่วยเนี่ยปรากฏว่าคราวนี้
ค่ะ
ระบอบอาซาดก็มีอำนาจมากขึ้นแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็ทำสงครามยืดเยื้อได้มากขึ้นในขณะเดียวกันเนี่ยล่าสุดก็คือสหรัฐอเมริกาที่ยิงขีปนาวุธโทมาฮอคเข้าไปเนี่ยนะฮะมันทำให้ฝ่ายต่อต้านมีกำลังใจทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เนี่ยฝ่ายต่อต้านกำลังแย่แล้วกำลังจะพ่ายแพ้แล้วนะเพราะฉะนั้น
ค่ะ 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 ค่ะ
ทุกๆการแทรกแซงทุกๆการทิ้งระเบิดการใช้ความรุนแรงของมหาอำนาจเนี่ยมันเท่ากับการยืดเยื้อสงครามกลางเมืองของซีเรียออกไปซึ่งนั่นเป็นเรื่องที่น่าหดหู่และผมคิดว่า
ค่ะ
ขณะนี้เนี่ยความเข้มข้นของสงครามกลางเมืองและสงครามตัวแทนจะเกิดขึ้นมากยิ่งขึ้นอันเนื่องมาว่าอันเนื่องมาจากว่าสหรัฐอเมริกาขณะนี้เนี่ยเข้าไปเล่นโดยตรง
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะเราก็จะเห็นนะคะว่ามันแน่นอนยืดเยื้อแน่นอนแล้วก็เข้มข้นมากกว่านี้นะคะแต่ที่แน่ๆเป็นสงครามตัวแทนที่ชาวซีเรียได้รับผลกระทบอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ก่อนนะคะช่วงหน้ามาดูเรื่องของกลุ่มรัฐอิสลามกันต่อค่ะ ช่วงนี้ค่ะเรายังคงอยู่กับดรศราวุฒิ อารีนะคะเราก็จะมาพูดกันเรื่องของกลุ่ม ไอ เอส นะคะกลุ่มรัฐอิสลามในอิรักตอนนี้พื้นที่ครอบครองลดเหลือ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เองจาก สาม ปีก่อนมีประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะอาจารย์มองเรื่องของศักยภาพของกลุ่ม ไอ เอส ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับคือนับตั้งแต่ การเกิดขึ้นของกลุ่ม ไอ เอส ที่ประชาคมโลกได้รับรู้ในปี สองพันสิบสี่ เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
สิ่งที่สร้างให้ ไอ เอส เข้มแข็งนั่นก็คือว่าความแตกแยกโดยเฉพาะอย่างยิ่งความแตกแยกทางด้านนิกายศาสนาในประเทศอิรัก นะฮะคืออิรักหลังยุคประธานาธิบดีซัดดัมฮุเซนเนี่ยนะฮะเป็นอิรักที่
ค่ะ
แตกแยกกันมากนะฮะซุนนีกับชีอะห์ทะเลาะเบาะแว้งกันนะฮะแล้วก็รัฐบาลของชีอะห์ก็ปกครองในประเทศอิรักในลักษณะของการเบียดขับแล้วก็กดขี่ซุนนีนะในสภาพอย่างนี้เนี่ยเมื่อ
ค่ะ
ไอ เอส เข้ามาในปี สองพันสิบสี่ จากประเทศซีเรียเนี่ยนะฮะจึงสามารถที่จะยึดครอง ดินแดนโมซุลในประเทศอิรักซึ่งเป็นเมืองใหญ่ลำดับสองของประเทศอิรักได้นะฮะ
ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่า ความเข้มแข็งของ ไอ เอส เนี่ยมันเกิดขึ้นจากตรงนี้นะฮะถ้าหากว่าประชาคมในประเทศอิรักกลุ่มต่างๆสามารถที่จะรวมตัวกันแล้วก็สามัคคีกันเนี่ยนะฮะ ไอ้ภัยคุกคามจาก ไอ เอส ก็จะลดน้อยถอยลงไปนะครับในระยะหลังเนี่ยปรากฏว่า รัฐบาลของอิรักพยายามที่จะเอาจริงเอาจังกับเรื่องของการปราบ ไอ เอส นะรวมถึงการร่วมมือกับสหรัฐอเมริกาที่เข้ามาทิ้งระเบิดโจมตีทางอากาศนะฮะเพื่อที่จะช่วยเหลือรัฐบาลของ
ค่ะ
ของอิรักนะรวมถึงพันธมิตรจากหลายๆประเทศด้วยกันเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นปัจจัยตรงนี้เนี่ยมันจึงทำให้วันนี้เราเห็นการกระจายตัวของ ไอ เอส คือเขาสูญเสียพื้นที่การยึดครองจาก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลืออยู่แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
นับจากนี้ต่อไปเนี่ยนะฮะผมคิดว่า ไอ เอส จะดำรงอยู่ได้หรือไม่ในประเทศอิรักเนี่ยนะฮะคำถามเนี่ยนะฮะก็คือมันขึ้นอยู่กับความสามัคคีปรองดอง แล้วก็การจัดการของรัฐบาลว่าสามารถที่จะทำให้ไอ้ความแตกต่างหรือความขัดแย้งที่มันอยู่ในประเทศเนี่ยนะฮะระหว่างประชาชนด้วยกันเนี่ย รัฐบาลจะสามารถจัดการปัญหานี้ได้อย่างไรนะครับถ้าหากว่ารัฐบาลยังมีลักษณะของการกดขี่การเลือกปฏิบัติต่อ
ค่ะ
คนกลุ่มน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชากรมุสลิมที่เป็นซุนนีเนี่ยนะฮะ ไอ เอส ก็สามารถที่จะฟื้นกลับขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าดูอย่างนี้แล้ว สมมติว่ารัฐบาลอิรักมีความเป็นเอกภาพกับทุกกลุ่มเลยนะคะ แล้วก็สามารถตีกรอบ ไอ เอส ได้ลดลงลดลงเรื่อยๆนะคะ จาก หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อาจจะน้อยลงกว่านั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
แล้วกลุ่ม ไอ เอส เนี่ยค่ะ เขาจะมีโอกาสขยาย หรือว่าใช้ยุทธศาสตร์ใหม่อะไรยังไงบ้างคะ
คือวันนี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า ไอ เอส ค่อนข้างที่จะสูญเสียพื้นที่การยึดครอง ทั้งในอิรักแล้วก็ประเทศซีเรีย
ค่ะ
อันนี้เราเห็นชัดเจนนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะ เราก็เห็นภาพอีกภาพหนึ่งก็คือการขยายการปฏิบัติการของ ไอ เอส ไม่เฉพาะแต่ในตะวันออกกลางเท่านั้นนะล่าสุดก็มีการระเบิดที่ในหลายๆประเทศในตะวันออกกลางทั้งในตุรกีในประเทศอียิปต์
ค่ะ
ที่เป็นโบสถ์คริสต์ของคอปติกเนี่ยนะฮะ รวมถึงการปฏิบัติการการก่อเหตุร้ายในยุโรปในหลายๆประเทศเนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือภาพหลังจากที่ ไอ เอส ถูกปราบปรามถูกยึดครองพื้นที่ทำให้การกระจายตัวของการปฏิบัติการใช้ความรุนแรงเนี่ยมันกระจายออกไปสู่พื้นที่ข้างนอกเยอะมากขึ้นนะฮะแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย
ค่ะ
อุดมการณ์แบบ ไอ เอส เนี่ยก็สามารถที่จะแพร่กระจายขยายไปเพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะฮะว่า ไอ เอส เนี่ยเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างมีความสามารถทางด้านเทคโนโลยีสูงนะเขาส่งผ่านอุดมการณ์แนวคิดผ่านโซเชียลมีเดียผ่าน สื่อต่างๆที่ที่วันนี้เนี่ย เยาวชนคนหนุ่มสาวก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านเข้าไปเรียนรู้เข้าไปซึมซับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าวันนี้วิธีการป้องกัน
ค่ะ
ไอ เอส ได้ดีที่สุดก็คือการพยายามที่จะ ปลุกกระแสอุดมการณ์แนวทางสายกลาง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ถ้าดูอย่างนี้แล้วค่ะ อย่างในใกล้ๆบ้านเรา อย่างฟิลิปปินส์ก็จะมีกลุ่มที่ประกาศตัวสวามิภักดิ์ต่อกลุ่ม
ครับ
ไอ เอส ด้วย อย่างอบูซายาฟนะคะอย่างล่าสุดเนี่ยก็มีก่อเหตุในแหล่งรีสอร์ทชื่อดังของประเทศด้วยนะคะ
ครับ
มันเป็นสัญญาณอันตรายยังไงบ้างคะ ที่กลุ่มเหล่านี้เนี่ยอาจจะใกล้ตัวเราเข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ
ครับคือในภูมิภาค Southeast Asia เนี่ยเป็นภูมิภาคที่น่าสนใจ นะครับ
ค่ะ
มีผลการทำโพลของสำนักทำโพลของยุโรปเนี่ยนะฮะเขาออกมาบอกว่ามุสลิมใน Southeast Asia เนี่ยเป็นมุสลิมที่มีความเคร่งครัดมากเลยนะแต่ว่าก็อยู่ในแนวทางสายกลาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ประชาคมส่วนใหญ่ของ มุสลิมใน Southeast Asia เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอดทนอดกลั้นนะฮะแล้วก็รู้จักการอยู่ร่วมกันแบบหลากหลาย
ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันเป็นมันเป็นวัคซีนป้องกันแนวคิดสุดโต่งอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่าตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาที่โลกรับรู้เกี่ยวกับกลุ่ม ไอ เอส เนี่ยการแพร่กระจายขยายแนวคิด ไอ เอส เข้ามาสู่ในภูมิภาค Southeast Asia เนี่ยน้อยมากเราจะเห็นได้ว่าประเทศอินโดนีเซียเนี่ยมีประชากรมุสลิมจำนวนมากที่สุดในโลกเลยประมาณสองร้อยกว่าล้านคน
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นะแต่ว่าคนที่ไปร่วมกับ ไอ เอส เนี่ยมีไม่ถึงห้าร้อยคน ในขณะที่ในมาเลเซียเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยหรือในฟิลิปปินส์ประมาณหนึ่งร้อยนะผมเข้าใจว่ากลุ่มที่เคลมว่าตัวเองไปเชื่อมสัมพันธ์กับ
ค่ะ
ไอ เอส ในภูมิภาค Southeast Asia Southeast Asia เนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่ค่อยมีความสำคัญมากนัก
ค่ะ
นะและเป็นกลุ่มที่พยายามที่จะแสดงบทบาทให้ตัวเองดูเด่นมากขึ้นอย่างกลุ่มอบูไซยาฟเนี่ยก่อนที่จะมี ไอ เอส ก็มีลักษณะการการปฏิบัติการที่ใช้ความรุนแรงแบบ
ค่ะ
โหดเหี้ยมอยู่แล้วนะครับการ การปล้นการลักพาตัวการก่อเหตุที่นั่นที่นี่แต่ว่ากลุ่มอบูไซยาฟเนี่ยก็เป็นกลุ่มที่ไม่ได้รับการยอมรับจากประชาคมมุสลิมในเซาท์อีสต์เอเชียส่วนใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเห็นได้ว่าภัยคุกคามจาก
ค่ะ
ไอ เอส ในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียเมื่อเปรียบเทียบกับยุโรปเมื่อเปรียบเทียบกับภูมิภาคอื่นๆแล้วเนี่ยน้อยมากเลย
ค่ะ ค่ะอันนี้ก็น่าจะไม่ต้องกังวลใจไปเท่าไหร่นักใช่ไหมคะไม่ไม่น่าจะกลายมาเป็นปัญหาใหญ่ของอาเซียนที่จะต้องมานั่งดูกันทั้งภูมิภาคใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ครับคืออย่างไรก็ตามเนี่ยนะฮะไอ เรื่องอุดมการณ์การแพร่กระจาย ของ ไอ เอส อย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยนะฮะ เราต้องไปไม่ประมาทเช่นกันนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าคนจำนวนน้อยที่มีอุดมการณ์แนวคิดแบบ
ค่ะ
ไอ เอส แล้วซึมซับอุดมการณ์ ไอ เอส เนี่ยนะฮะถึงแม้ว่าจะมีจำนวนน้อยเนี่ยแต่ว่าก็สามารถที่จะก่อเหตุได้ นะฮะ
ค่ะและในส่วนของบ้านเรา
ครับ
โอกาสที่จะซึมซับแนวคิดเหล่านั้นเข้ามาก็ ไม่น่าจะไม่น่าจะมากใช่ไหมคะอาจารย์
ประเทศไทยยังไม่มี ข้อมูลว่าคนไทยเนี่ยเข้าไปร่วม ไอ เอส
ค่ะ
นะฮะเป็นเรื่องที่ หลายประเทศก็งงเหมือนกันนะฮะว่าทำไมประเทศไทยซึ่งซึ่งก็มีปัญหาความ
ค่ะ
ไม่สงบในจังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็มีมุสลิมอยู่จำนวนมากเนี่ยนะฮะแต่ว่าไม่มีใครไปร่วมกับ ไอ เอส หรือว่ามีท่าทีในลักษณะเป็นแนวร่วมกับ ไอ เอส เลยนะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ประเด็นแรกก็คือมุสลิมในประเทศไทยค่อนข้างที่จะเป็นมุสลิมที่ reform นั่นก็คือว่า มีองค์ความรู้นะฮะแล้วก็เป็นประชาคมมุสลิมที่ปลูกฝังเรื่องศาสนาในแนวทางที่ถูกต้องมาตั้งมาตั้งแต่เด็กๆนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่างที่ผมเรียนไปในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยโพลเขาบอกว่าโอ้เป็นเป็นมุสลิมที่เคร่งครัดมากที่สุดเลยแต่ว่าก็อยู่ในแนวทางสายกลางมากที่สุด
ค่ะ
นั่นก็เนื่องมาจากว่า เยาวชนคนมุสลิมในภูมิภาคเซาท์อีสต์เอเชียเนี่ยจะเรียนรู้ศาสนาตั้งแต่ตั้งแต่เล็กๆนะฮะแล้วก็เรียนรู้ศาสนาในแนวทางที่ถูกต้องจึงไม่ไม่เป็นเหยื่อหรือไม่ถูกชักจูงจากกลุ่มอุดมการณ์สุดโต่งนะตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่
ค่ะ ค่ะ
ที่วันนี้เนี่ยเราควรควรที่จะมารณรงค์ในเรื่องของ การศึกษาในแนวทางสายกลางและในในแนวทางอิสลามที่ถูกต้อง
ค่ะอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจนะคะเรื่องของการศึกษาในแนวทางสายกลางของศาสนาอิสลามค่ะที่ดร.ศราวุฒิ อารีได้แนะนำเราในรายการวันนี้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้มาติดตาม Quote of the Day หรือว่าวลีเด็ดวรรคทองกันนะคะ เป็นคำพูดของวลาดิเมียร์ปูติน ผู้นำของรัสเซียค่ะ ที่เรากำลังรอคอยกันนะคะ ว่าจะออกมาพูดเรื่องซีเรียอย่างไร ปูตินบอกนะคะ บอกว่า we are ready to demonstrate patience เราพร้อมนะคะที่จะแสดงให้เห็นถึงความอดทนค่ะ ซึ่งปูตินเขาบอกนะคะว่ารู้ดีว่าตอนนี้กำลังถูกชาติตะวันตก โลกตะวันตก วิพากษ์วิจารณ์บทบาทของรัสเซียในเรื่องซีเรียมากเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งรัสเซียจะพยายามแสดงให้เห็นถึงความอดทน แล้วก็หวังว่าในอนาคตนะคะบรรดาชาติตะวันตกเหล่านี้จะวิพากษ์วิจารณ์รัสเซียในทางลบน้อยลงค่ะ นอกจากนี้ปูตินก็ยังบอกด้วยนะคะ เปิดเผยว่ามีการวางแผนนะคะจากบางชาติหรือว่าบางกลุ่มที่จะใส่ร้ายรัฐบาลซีเรียโดยการเตรียมสารเคมีไปไว้ในบางโรงงานค่ะ และท้ายที่สุดก็จะบอกว่าเนี่ยแหละเป็นสารเคมีของรัฐบาลซีเรียนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นแผนแผนหนึ่งที่ซีเรียอาจจะเจอค่ะ อันนี้เป็นคำพูดของวลาดิเมียร์ปูตินต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในซีเรียค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็คือ สามหกหนึ่ง องศาความคิดในค่ำคืนนี้ค่ะ ก่อนลาจากกันไปค่ะ ฝาก Facebook ไว้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช สปริงนิวส์ ซูเปอร์ไพรม์ไทม์ ไปติดตามรายละเอียดของรายการ Quote of the Day แล้วก็รายการย้อนหลังต่างๆได้ที่นั่นค่ะ วันนี้ดิฉันและทีมงานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ